สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ Channel ชุแมนซินะครับ ผมคือใคร ปัจจุบันผมเป็นพนักงานของ City Football Group นะครับ ในตำแหน่ง International Content Producer ประจำสโมสร Manchester City ในทีมเอเชีย และก็เป็นตัวแทนประจำประเทศไทยนะครับ หน้าที่หลักของผมก็คือการดูแลโซเชียลเน็ตเวิร์กในทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ Fan page Twitter Instagram แล้วก็ทุกๆคอนเทนต์เลยนะครับ ที่เป็นภาษาไทยของสโมสร ผมต้องคอย translate ทุกๆอย่างไม่ว่าจะเป็นบทความแปลบทสัมภาษณ์ หรือกิจกรรมอื่นๆ ที่สโมสรต้องการจะจับร่วมกับ citizen ชาวไทย และก็แน่นอนนะครับ ผมต้องติดตามข้อมูลข่าวสาร ข้อมูล insight ของทีมเนี่ยอยู่ตลอดเวลา จนมันก็เอาใจช่วยทีมไปในที่สุด ผมก็คือ citizen ชาวไทยคนหนึ่งไปด้วยในเวลานี้แน่นอนนะฮะแต่ก่อนอื่นครับ ผมต้องให้เกียรติคนที่กด follow ผมในช่องนี้กว่า ห้าร้อยหกสิบแปด ท่าน โดยที่ยังไม่รู้ว่า channel นี้คืออะไร หลายๆคนที่เข้ามาใน channel ผมครั้งแรกก็จะเห็นคอนเทนต์วิดีโอต่างๆ สเปซสปะ มั่วซั่วตัวเหล่งไปหมด ต้องบอกก่อนว่า channel นี้เป็น channel ที่ผมสร้างไว้ตั้งแต่สมัยเรียนมหาลัย เพราะฉะนั้นก็จะมีคอนเทนต์ทุกๆช่วงวัย แล้วก็ทุกๆความสนใจของผมมั่วอยู่ในนี้กันหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดนตรีหนังสั้นอะไรที่ผมถ่ายบ้าๆบอสมัยที่ผมยังเป็นวัยรุ่นคลิป cover ร้องเพลงตลอดไปจนถึงช่วงที่ผมทำงาน ซึ่งในช่วงก่อนหน้านี้นะครับผมก็เคยเป็นนักข่าวประจำอยู่ที่ เอส เอ็ม เอ็ม ที วี ก็เป็นนักข่าวสายฟุตบอลไทยครับ เริ่มมาตั้งแต่ลีกภูมิภาคจนขึ้นมาได้ทำไทยลีก ผมสนุกมากกับการได้ไปสนาม แล้วก็ได้ทำสกู๊ปได้เล่าเรื่องบรรยากาศอะไรต่างๆ แม้แต่เรือยาวผมก็ต้องไปทำข่าว ก็จะเห็นว่าใน channel ของผมนี้เคยมีสกู๊ปของผมด้วยนะครับ ก็ชื่อสกู๊ปว่าชุฮอตช็อตใน channel นี้อาจจะลงไว้ไม่มาก ถ้าใครอยากรับชมย้อนหลังน่าจะเป็นในช่วงปี สองพันสิบหก สามารถเข้าไปรับชมได้ที่ channel ของ เอส เอ็ม เอ็ม ที วี หรือ เอส เอ็ม เอ็ม Sport นะครับ ทุกๆประสบการณ์จาก เอส เอ็ม เอ็ม นะครับ ผมนำมาใช้ในวิชาชีพจนถึงทุกวันนี้จนได้มาทำงานกับ Manchester City เส้นทางกับ Manchester City มาได้อย่างไรเริ่มต้นนะครับ ตอนที่ผมยังทำงานอยู่ที่ เอส เอ็ม เอ็ม ที วี ผมได้มีพี่ชายที่แสนดีได้ส่งแบบฟอร์มใบสมัครของ Manchester City ที่เปิดรับพนักงานประจำประเทศไทย ส่งมาให้ผม ผมก็เลยกรอกใบสมัครนั้น และทำ portfolio เกี่ยวกับงานทุกๆอย่างที่ผมเคยทำที่ เอส เอ็ม เอ็ม และสโมสรก็ตอบกลับมาโอ้ผมสัมภาษณ์อยู่ประมาณ สาม ครั้งระยะเวลากว่า หนึ่ง ปีกว่าจะได้ทำงานกับ City นะฮะ มีเรื่องเล่าฮาๆหลายเรื่องนะครับ เริ่มต้นที่จากผมต้องยอมรับกับทุกท่านโดยตรงอีกครั้ง หลายท่านอาจจะรู้แล้ว ผมเป็นแฟนสิงโตน้ำเงินครามเชลซีครับ แล้วก็เชียร์มาตั้งแต่ป ห้า ตั้งแต่ยุคของจอห์นเทอร์รี่ แฟรงค์แลมพาร์ด โดยเฉพาะ โจโคครับ ผมต้องเอ่ยถึงชายสุดหล่อผู้นี้เพราะเป็นไอดอลของผมในวัยเด็กจนผมนำมาเป็นชื่ออีเมลและใช้มันจนถึงทุกวันนี้ครับ คุณลองคิดดูสิครับ ถ้าคุณเป็นฝ่ายบุคคลของแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วมีไอเด็กหนุ่มที่ไหนไม่รู้ใช้ชื่ออีเมลว่าโจโคบอยมาสมัครงาน คุณจะรับมันเข้าทำงานไหมครับ ผมเป็นหนึ่งคนนะครับที่ลังเลกับคำตอบนี้มาก ตอนที่ถามว่า what is your favorite team ผมลังเลมากว่าผมจะตอบอะไร ถ้าผมตอบเชลซีเขาจะรับผมเข้าทำงานไหมวะ หรือถ้าผมตอบว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เขาจะต้องถามคำถามลองเชิงผมต่อไปแน่นอนนะเวลานั้นผมไม่มีข้อมูลของแมนเชสเตอร์ซิตี้แม้แต่อย่างเดียว ผมยังตามแช่งแมนซิตี้อยู่เลย เพราะฉะนั้นผมตอบตามตรง play safe ว่าผมเชียร์เชลซี และหลังจากนั้นทีมฝ่ายบุคคลและเจ้าหน้าที่ของซิตี้ก็เล่นผมเลยฮะ เขาทำการส่งไฮไลท์แมนเชสเตอร์ซิตี้เอาชนะเชลซีผมจำไม่ได้ว่าชนะเท่าไหร่ แต่น่าจะเยอะถล่มทลายเลยนะครับ มาให้ผมเขียนบรรยายเกมเป็นการ test นะครับ แล้วก็มีการลงเสียงลองดูซิว่าถ้าเอ็งเชียร์เชลซี เอ็งจะทำงานกับแมนซิตี้ได้หรือเปล่า ทุกวันนี้ก็ได้รับการทำงานกับซิตี้แล้ว ผมถึงได้รู้ครับว่าในสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ไม่ได้มีแต่คนที่เชียร์ซิตี้ทำงานนะครับ มีหลากหลายสโมสรเลยว่าที่อังกฤษแต่ละคนมาจากต่างเมืองแล้วก็ต่างทีมเชียร์กันแต่เขาทำงานร่วมกันได้ครับ มาจนถึงวันนี้หลายท่านอาจจะสงสัยว่าตกลงผมเชียร์อะไรกันแน่ ก็ต้องบอกครับว่าเชลซีผมยังเอาใจช่วยอยู่แต่ ในเมื่อ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ในเมื่อ หนึ่ง ปี หลายปี สอง ปี สาม ปี สี่ ปีเนี่ย ผมต้องอยู่กับข้อมูลของแมนเชสเตอร์ ซิตี้ตลอด มันก็เลยเอาใจช่วยไปโดยปริยายอย่างที่ผมบอก และทุกวันนี้ผมก็มีแต่ฟีดข่าวของซิตี้แท็กติกต่างๆ ข่าว gossip ต่างๆ มีแต่แมนซิตี้เต็มไปหมด อีกบทบาทหนึ่งผมเป็นนักร้องครับ วงของผมมีชื่อว่า ซี โอ โก ก็เคยออกผลงานมามากมาย และล่าสุดก็ยังทำผลงานกันอยู่นะครับ อยู่ที่สังกัดเยลเรคคอร์ด ใครที่สนใจ อยากจะติดตามผมในอีกบทบาทหนึ่งก็สามารถไปกดไลค์แล้วก็ Follow ได้นะครับ และช่วงเวลาต่อจากนี้ผมขอยินดีต้อนรับและยินดีที่ได้รู้จักทุกท่านอีกครั้ง เราจะมาเชียร์แมนเชสเตอร์ซิตี้ไปด้วยกันครับ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องของผมไว้ได้เลย หากคุณต้องการจะได้รับข่าวสารแบบ Exclusive จากแมนเชสเตอร์ซิตี้ในทุกๆวันครับ